ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะแม่ครู
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าค่ะมื้อนี้คือ
ครับ
FC สายบุญเนาะค่ะทางมาจากต่างจังหวัดเนาะค่ะเพิ่นมีโศกมีลาภมีโศกมีหมานกับปู่
ครับผม
ค่ะเพิ่นก็เลยนำ ต้นเงินมารวมถวายสร้างประตูโค้งเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะ คือคุณหยังก็ค่ะในชื่อว่าเลย
ค่ะ
เพิ่นมีโศกมีหมานนำปู่เนาะ
ครับผม
ค่ะ
เพิ่นได้โศกได้ลาภเพิ่นก็เลยเฮ็ดต้นเงินมารวมถวายค่ะ อนุโมทนาสาธุบุญไปนำกันกับเพิ่นเนาะค่ะเนาะ
ครับสาธุสาธุ
อาจารย์น้อยได้แม่ครู่ก็สีนิมนต์ปู่
ครับผม
รับต้นเงินนะคะ สาธุสาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุสาธุนิมนต์ปู่ชีพขาวพร้อมปู่ตาปู่ภูมิปู่ภูมิเจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าซองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อยู่บริเวณแห่งนี้มาเป็นสักขีพยาน ลูกหลานได้มีบุญมาร่วมสร้างบัดนี้ก็สิมาขอพรจากปู่ผู้หูแก้วตาไก่ผู้หูแก้วตาที่ลงมา
เอา ว่าจังไหน มาเองมากเนาะ ไม่มองปู่ตา ไม่มองปู่ที่ผาขาวบ่วุ่นคุมปู่พุ่มเจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าช่องมาขันที่นั่งมาว่าเอ้า มือนี่มือฉันวันดี วันที่สี่หมายว่า
ครับ
วันที่สี่ ลูกหลานสายบุญพอได้มาหาอ้าว ถวายจาน ว่าไปนังว่าไปนังเอา อันนี้ร่วมถวาย ไม่โชคไม่ราบไม่โชคไม่หมาไม่ว่าแบบ
จ้า
เอา หายเงินไหลน้องหายทองไหลมาอนุโมทนาสาธุบุญไปน้ำกันนะลูกแล้วหายครอบครัวอยู่จึงเป็นทุกข์หายเงินไหลน้องหายทองไหลมากิจการงานหายจะเลิกกล่าวหน้าให้อีหยังว่าสมพ่อไรก็หายไรให้อีหยังว่าสมพ่อรวยก็หายรวยเฮงเฮงปังปังรวยรวย รับหายแล้วแล้วลูกแล้วพอรับหายแล้วต้นการับคือร่วมสร้างประตูโค้งอีกพอถึงได้โชคได้รับได้โชคได้หมาอีกว่า ไปหยังถือว่าได้ ตอนถึงเนี่ยพ่อก็คือให้โชคดูได้ได้โชคสองทางไหน จะได้โชคสองครั้งนะวันนี้นะ โอ้ยอุตส่าห์มาอีกพอโชคสองครั้งเอ้ยยัง ฝนมาตกแห้งกระบอกกระเดือดแท้ไปค่ะ ตอนจะกลับได้ค่าน้ำมันรถ ทั้งได้ค่าล้างรถด้วยเพราะว่าฝนตกค่ำ
อืมค่ะปู่
ไม่มีแค่ว่า อ้าวผู้ใดมากับว่าตกข้ามจากเพื่อผู้ขามาหลังตกข้ามว่าค่ะ เดี๋ยวพ่อให้รางวัลนะลูกนะ เดี๋ยวพ่อจะให้รางวัล ถึงได้ก็หรอ ถามว่าค้าค่ายถือว่าพอค้าค่ายว่าถือ ค่าคายไม่ถูกนะลูกนะ ค้าค่ายจักบาทพ่อว่าจัก ลูกมาตังว่ากวางว่าไก่ ค่าครูค่าขายนะลูกนะ พ่อจะบอก ค่าค่ายหายนั่งหลาได้99 บาท 99 บาทแล้วลูกนะ
จ้า
ค่าค่าย99 บาท ค่าค่าย99 บาท
ค่ะค่ะค่ะ
ถูกต้องเลย ถูกต้องเลยใช่99ถูกต้องเลยแล้วลูกนะ
99
99เป็นสายบุญของเพิ่นดื่มมาแล้วลูกแล้ว ได้มาห่วงบุญ ห่วง ทางวัดทางว่าเถิมบุญบารมีกับของขืนแล้วลูกแล้วห่างห่างไม่หรือไร ให้อีนางว่าอธิษฐานติดแล้วอีนางอมรรัตน์คุณ อธิษฐานจิตขอพรจากองค์ปู่ที่ผาขาวแล้วลูกแล้ว ปู่ที่ผาขาวพร้อมปู่ตา ขอข้าวาวะลูกหลานมาหอบแล้วมาหอบมาถึงแล้ว ปู่หูเลย มาเลยของอีนางหลา ลูกสาวหลามาเลยว่าจัง อ่ะ มาหูแล้ว เพิ่มหายหูจักว่าลูกว่า ได้เขามาหาแล้ว ได้มากราบข้าระบะแล้วแล้วลูกแล้ว ไม่เป็นไรพ่อจะให้โชคอยู่
เอาน้องไปว่า
พ่อคือให้ไม่โชคไม่ราบไม่โชคไม่หวังแล้วลูกแล้วไม่เป็นไร อ้าวของผู้ใดอีกเพื่อสุขภาพกับว่าแบบครั้งแรกว่าไง ตามสภาพนะลูกเนาะตามสภาพ ร่างกายว่าแข็งแรงหรอกพ่อว่าค่ะ ร่างเราอยากเกิดว่าเถ่าหรือมันเป็นยังไงล่ะ ข้าเกิดว่าเถ่ามันว่าแข็งแรงแบบนี้คน
จ้า
มันมาคือพอแบบไร พ่อเนี่ยเต้นดังดังเลยนึกเสียงเพลงว่าไรป่านวัยรุ่นคุณได้ ป่านวัยรุ่นอายุ15คุณได้ ไอ้พอว่าคักมากเลยป่านจากของอายุ15 ปีว่าจัง โอ้ยร้องเบิ่งเขาแล้วครับพอ15 ปีว่าเต้นแข่งกับพอแล้ว พออายุหลายปานนั้นก็ตามลูกร้านเต้นแข่งพอว่าไร15กับ15ว่า
จ้าปู่
แม่บอก15 ปีเกิดขึ้นมาได้15 ปีว่าทางเขาว่า เพลงอีหยังมาแต่งเพลงอายุ15ว่าทาง พ่อกับว่ารุ่นคือกัน
ว่าหันอันว่าหันปูคือบ่อนแต่งเพลงอัน30ยังแจ๋วอ่ะ
มาถึงแตงดูนะเลยโอเคไปก่อนโอเคไปก่อน
ไอ้เดียวบอกว่า30ยังแจ๋ว
โอเคนะลูกนะเพราะว่าพ่อจะเฉลยวันที่30จะได้ท่าน ประตูโขงวันที่30พ่อกะว่าจำคือเนาะ
จ้ะ
บ้านนี้จักเป็นจังไร ตกมาปีนี้ตกมาหัวนี้เราจะอยากอายุ15กันนะว้ายมาขังมา คนมันไม่รุ่งไปหนามันเราเป็นจังไร บ้าเถ่าจักเถื่อไร ลูกหลานเกิดมาไงก็โอ๊ยแถวกับว่าไม่ หน้ากับเหี่ยวกับรุ่นงานแรกกับถือเราโอ๊ยว่าท่านนั่งลูก เจ็บขาปวดแข้งคอบอกโอ๊ยกับปีกับเป้าขึ้นหนังนะว่า ปานผู้เบาทำหน่อยอายุ15คนไร ว่ามันธรรมดาได้พอนะ มาแข่งกับพอเราไป ชุ่มนุ่มนุ่มนุ่มมาแข่งกับพอเรา ทิพหากับทิพหาเราไป พอชูได้คือเก่าเต้นได้คือเก่า ลองดูนะไม่เชื่อนะ แต่ว่าเสียงเอกกับว่าป่านพอแล้วทาเต้น ว่าเสียงเอกว่าให้นะ ยังแค่ เฮ็ดทางไม่กับว่าเป็น งงกับว่าเป็นเลยขี้ร้ายขึ้น
ให้ในแต่หัวเหรอกู
หันหัวข้าจะเข้า ไป จะมาหัวยังกระดอกกระเดือ จากเงาไรถุนจากเงาไรแต่ดื้อหัวยางเดียว เลขก็จะถือว่าถือหัวยางเดียวก็หา เลขที่ออกเขาว่าช้าคือเฮ้อเฮ้อ คือว่าเองเฮ้อเฮ้อ จักถือว่าหัวยางเดียว เกิดมาหัวดีเนาะ มาทางเป็นทางถึง งวดถึงว่าไงนะ งวดถึงว่าบักเสียเอกหัวคือเก่า คือเก่าอย่างไร จักถือว่าท่านเห็นอยู่ เพราะว่าเขายังไม่มาขายเลยเนาะ
ครับ
แล้วอีก2 มือเขาก็มากกันนะ ถามว่าเองร่างหลังมันคือได้โชคน้ำเขาเร็วแล้วเร็ว หอยแข็งกาไฟผู้เราเล็กเราหน่อย เป็นสะพานคุณให้ลูกหลานได้กินได้ท่าน ได้ช่วยกันทางช่วยกันแผงทั้งพุทธศาสนาต่ออายุตะของไปแล้วลูกเด้อ
ไปได้อีกเลย ค่ะ
พ่อเอิญทำไมเกาหัวอ้อมวัด หัวอ้อมวัดนะพ่อ เขาเอาแต้นั่งเราไปแค่กระดูกว่าท่านตายไปเป็นหัวอ้อมวัดว่าท่าน บ่ได้เอาอันนั้นได้มาไทย เขาเอิญอีหยังก่อน ก็ตอแก่แก่อยู่นะ
ค่ะ
ถ้าเขาเอิญ
ธาตุเป็นธาตุใส่กระดูก
หัวอ้อมวัดนั่นน่ะ ตายไปก็เป็นหัวอ้อมวัดพระท่านเขาว่า
จ้า
เฮ็ดกอดตอแก่แก่ไว้มา เอาไม่หายแต่ของ ให้ไม่ทางไรเที่ยวนางแล้วลูก แดนสวรรค์แดนนรก ลูกหลานเห็นแดนสวรรค์ ก็เชียไปเห็นแดนนรกโอ้กูพ่อไปกูด้านโอ้เป็นแต่ย่านขึ้นหลังร้าน มอกระทะทองแดงปุ๊บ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  เขาสูงไฟเขาสูงไฟเขา ผู้ไร้ขาพอตีแม่ ผู้ไร้รักไปขโมยหน่อย ไม่หลายอย่างแล้วลูกเด้อ ที่ไม่พา ให้ลูกหลานมึง แต่เดี๋ยวนี้ยังไม่ถึงเวลา กำลังสร้างประตูโขงอยู่ประตูเขาวัดนะโครงการเขาประตูโขงนะ
จ้าปู
แดนนรกแดนสวรรค์เดี๋ยวค่อยว่ากัน
จ้า
แต่ว่าช่วงนี้เฮ็ดโตนี่ให้มันได้สัก
จ้าปู
ผู้งาม ว่าไม่ค่อยขี่ราจังขี่เลย แม่ขี่ผู้งาม เห็นผู้ว่าอายขึ้นหลัง เคยเห็นว่าผู้งามไปหามา บ่อยากบอกความเก่าความหลัง มันเป็นจังทางหลัง ไม่แต่ผู้โตโตงามงามผู้สาวทางอ่อนเนาะ เขาว่ามันอะไรเขามีแบบพ่อ อย่าเอาโต๊ะเอาง่ามหลายเขาว่าข้างมา ตอนถึงเมียบ้านไปร่างออกทักอัน เขาจักว่า
ค่ะ
รถไม่ได้ขี่ตรง
ค่ะ
ร่างดากมันออกคักๆเลยเด้อ
ล่างดีๆเราก็สิเห็นอยู่ดีล่ะแต่ของดีเนาะเนี่ยปู่เอ
เห็นตรง้นี้นะเห็นตรงนี้
ย จังสิล่างเห็นคักๆแล้วให้ได้
ลูกหลานมาจังว่าไก่ขั้นพอบ่หายกับว่าไร
เห็น บ่ได้แล้ว
งามเมื่อว่างอ่ะ ป้า มาทางไก่ ต้องเติมน้ำมันหลายบาทเลยอีน้ำกองกอ
จ้าปู
เติมน้ำมันเท่าไหร่เนาะจังถือหอดบาท เอาพอให้ขาเดียวแล้ว ให้ขาเดียวแล้วลูกแล้ว
จ้า
ค่าน้ำมันขาเดียวขาเดียวจบแล้ว ห้ามเล็บขาดแล้วห้ามกลับเล็บขาด99 บาท ไปงานจังหวะจังหวะ99 บาทค่อยมา ห้ามกลับย้ายขาเด้อขาเดียวจบ บ้านที่พอขึ้นแน่นอนมาสั่ง บ้านแน่นอนจังไร ขาเดียวจบลูก ไปเติมน้ำมันหน่อยค่ะ99 บาทเต็มถังเลยนะคะ
เมื่อใดไปกลับ
ปู่ตาสั่งว่าสั่ง
ขาเดียวล่ะสิ
โอ้ยจังที่กะมีสิพอน้ำมันเขาขายอยู่ที่99มามาพอ ไปหนังถือบ่ขายว่าอึดบ่อยาก ไปชื่อเอาเลยเด้อหามันเต็มผังหามันหอดบ้านขาเดียวจบเด้อลูกเด้อ ขาเดียวจบ ถุงได้มาหาพอจังมันถึงใจหลายอีพอเอ้ยว่าทางว่า
ได้แล้วให้ขึ้นฮอดอีกเด้อบัดนี้ได้มาเที่ยวมาดู
ว่าขึ้นหอดกันว่าเอาเบิ้งทางเลย
จังว่าน่ะยามควร
ว่าขึ้นหอดก็จะไปดึงขามาเลย
<laughs> ให้ได้ขึ้นฮอดคิดถึงเป็นญาติเป็นพี่เป็นน้องรู้จักกันไปหลายๆ
เออ จังทางว่าหูจักพอจังไหน
จังว่า
ต้องหาคู่มือ
จังว่าบ้านนี้แหละสิรู้จักอ่ะให้ได้รับลาภรวยๆ
อีพอเอ้ ยแต่คิดว่าถ้าหาว่าหรือกับว่าอีพอน่ะว่าทาง ผู้หกแกงตากายผู้หกแกงตาพิผู้เร่งงาน เห็นทุกสิ่งทุกอย่างให้ลูกหลานได้ไม่อยู่ไม่กินได้ไม่เงินไม่เข้าในใจมีใจจริงว่าต่างว่า ผู้รังคนกับว่าท่านไม่ถูกนะลูกเนาะ บางเพื่อบางที่ก็ได้ก็คือกัน ผู้เขาถึงคิวแล้วก็เบิกบุญได้ เขาเคยร่วมบุญเขาเคยร่วมสร้างนะลูกเด้อ ก็เบิกได้ ผู้รังคนว่าท่านไม่บุญลูกว่าเคยทำบุญจ้า เถื่อ กับพ่อก็เลยว่าทะทุกบุญไปเรื่อยๆแล้วลูกเด้อผู้เราเล็กเราหน่อทะทุกบุญไปท้าทุกเด้อองค์ผู้ที่ผักขาวผู้ขาไม่เงินรอยเดียว ขออนุโมทนาสาธุจากทางบุญน้ำเพิ่มปอเอ้ย ให้เงินออกดอกออกผลให้ผู้ขาใบโป๊เปียงมือทิ้งเลยเด้อ อธิษฐานไปแล้วลูกเด้อ ขั้นมันออกดอกออกผลน้ำดอยมึงได้แผนได้ช่างผู้ขาก็ถือว่าทั้งบุญน้ำเขาเอาไปทั้งที่แล้วลูกเด้อ ให้ปูตาปูที่จะเขาเป็นพระด้าน เฮาเบาไปทั้งที เฮาจังถือได้เฮ็ด บุญเฮ็ดท่านน้ำเพิ่มแล้วลูกเด้อเพื่อหวังพ่ายโพกโค้งมา มาละอ้าว
ปู
เมื่อได้มาหวัง
FC เสี่ยเอกปู
เอฟที
จ้าปู่
เอฟทีฝากมาเหรอลูก
ครับ
จ้า
ฝากมานะบักเสียเอกบักเสียเอกถอดแหวนขี่ ยังจับคือ น้ำกับว่าคอยอาบ มาขี่ไล่ไปมาใช่ไหม เปลี่ยนแต่ถูกทางเทียมพอเปลี่ยนทาง ขี้ข้านเปลี่ยนพอว่าทางว่า น้ำกับขี้ข้านอาบมันเด่นแล้วค่ะ อาบน้ำถามขันแรงหนีหนาว พอว่าอยู่ทางหลังน้ำตกลงทางหลัง อ้าวบักเสียเอกขึ้นไปช่วงสี่คน แค่ขี่ไล่ไปมากันนั้น ชาวบูกับว่าถูเลย พ่อเห็นอยู่แล้วแต่ว่าเห็นแล้ว อันนี้ให้ลูกหลานไม่โชคไม่ราบไม่โชคไม่หวานสุขภาพแข็งแรงแล้วลูกเด้อได้ไม่เหมือนห่วงทางพระพุทธศาสนาให้ครอบครัวจะเริ่มให้เงินไหลน่องให้ทองไหลมากิจการงานลูกหลานให้จะเริ่มก้าวหน้าทุกผู้ทุกคนลำลำเรื่อยๆแล้วลูกเด้อ
สาธุสาธุสาธุ